สะสวาโหมสัมปติชามิเพ่งเพ่งพาพาหาหาลือลือ สัมปติชามินาสังสิโม พรหมาจะมหาเทวาสพเพยัคขาปรายันติ พรหมาจะมหาเทวาอภิลาภาภวันตุเม มหาปุญโญมหาลาโภภวันตุเม มิเตพาหุหาติ พุทธมาอาอุนะโมพุทธายะ วิราทายโย วิราโคนายังวิราอิงสาวิราทาสีวิราทาสาวิราอิทิโย พุทธัสสะมานีมามะพุทธัสสะสวาโหมสัมปติชามิเพ่งเพ่งพาพาหาหาลือลือ สัมปติชามินาสังสิโม พรหมาจะมหาเทวาสพเพยัคขาปรายันติ พรหมาจะมหาเทวา อภิลาภาโมพุทธายะ วิราทายโย วิราโคนายังวิราอิงสาวิราทาสีวิราทาสาวิราอิทิโย พุทธัสสะมานีมามะพุทธัสสะสวาโหมสัมปติชามิเพ่งเพ่งพาพาหาหาลือลือ สัมปติชามินาสังสิโม พรหมาจะมหาเทวาสพเพยัคขาปรายันติ พรหมาจะมหาเทวา อภิลาภาภวันตุเม มหาปุญโญมหาลาโภภวันตุเม มิเตพาหุหาติ พุทธมาอาอุนะโมพุทธายะ วิราทายโย วิราโคนายังวิราอิงสาวิราทาสีวิราทาสาวิราอิทิโย พุทธัสสะมานีมามะพุทธัสสะสวาโหมสัมปติชามิเพ่งเพ่งพาพาหาหาลือลือ สัมปติชามินาสังสิ